สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ คลิปนี้ค่ะเจอกันเป็นคลิปที่ 9 แล้วนะคะ ยังอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเพิ่มเติมก็คืออาจจะยากขึ้นนิดนึงเนาะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเราค่ะ หน้าที่ 82 นะคะ คุณครูจะสอนวิธีอีกวิธีหนึ่งค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ โจทย์ปัญหาเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือยากขึ้นนิดนึง อาจจะมีประโยคที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ แล้วก็จำนวนตัวเลขที่มากขึ้น เราไปดูตัวอย่างค่ะ ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 84 ค่ะ เปิดหรือยัง เปิดแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า นักฟุตบอลทีมหนึ่งค่ะ ใช้เวลาฝึกซ้อมครั้งละ 3 ชั่วโมง เริ่มจากการอบอุ่นร่างกายเศษ1/6ของเวลาฝึกซ้อมทั้งหมด ต่อด้วยการซ้อมเทคนิคการเล่นเศษ8/5ของเวลาที่เหลือจากการอบอุ่นร่างกาย จากนั้นฝึกการซ้อมเล่นเป็นทีม นักฟุตบอลทีมนี้ฝึกซ้อมเทคนิคการเล่นครั้งละกี่นาที โจทย์เขาถามว่ายังไงคะ โจทย์เขาถามว่าเทคนิคการเล่นเนี่ย ทีมเนี้ยซ้อมกี่นาที นี่คือ signature ของเราหรือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบออกมา อันดับแรกเราจะต้องดูวิธีคิดนะคะ ในกรอบสีฟ้า เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ เวลาทั้งหมด 3 นั่นเอง อบอุ่นร่างกายเท่าไหร่ เศษ1/6ของเวลาที่เหลือจำได้ไหมถ้ามีคำว่าของเวลาที่เหลือหรือของทั้งหมดอะไรก็ช่าง มันจะต้องมีวิธีอะไรคะ มีวิธีคูณเข้ามาประกอบด้วยซ้อมเทคนิคเท่าไหร่ เศษ8/15เล่นเป็นทีมใช่ไหม แล้วเขาถามว่าเทคนิคการเล่นเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหม เทคนิคการเล่นเป็นทีมของเราเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบออกมา เพราะว่ามันยังไม่มีตัวเลขให้เราใช่ไหม แล้วหน่วยต้องเป็นอะไรคะ หน่วยจะต้องเป็นนาที เพราะว่าเขาถามนาที เรามาดูวิธีทำนะคะ 3 ชั่วโมงคิดเป็นนาทีเท่าไหร่คะ 3 ชั่วโมงคิดเป็นนาที คิดได้ยังไง 1 ชั่วโมงมีกี่นาที 1 ชั่วโมงมีอะไรคะ 60 นาที ก็เอา 3 ชั่วโมงคูณกับ 60 ก็ได้เท่ากับ 180 นาที นี่เราได้หน่วยเป็นนาทีออกมาแล้ว ต่อไปเราจะต้องทำหน่วยเป็นนาทีนะคะ อบอุ่นร่างกายค่ะ อบอุ่นร่างกายเศษ1/6ของเวลาทั้งหมด คุณครูบอกแล้วว่าถ้ามีคำว่าของเวลาทั้งหมดก็คือต้องเป็นวิธีคูณ 30 มาจากไหน เดี๋ยวคุณครูจะทำที่ไปที่มามาให้นะคะ ว่ามาจากไหน เศษ1ส่วน6คูณกับ180ใช่ไหมคะ ทำไมต้องคูณกับ180เพราะว่าทั้งหมดมีกี่นาทีคะ180นั่นเองก็เขาถามว่าเวลาทั้งหมดใช่ไหมเราก็ต้องคูณกับของทั้งหมดนั่นเองต่อค่ะ อันดับแรกถ้ามีลักษณะอย่างนี้นะคะเราจะต้องเอาอะไรคะ เราจะต้องเอาตัวเศษนั่นก็คือ1คูณกับจำนวนนับก็คือ180ส่วนเป็น6พิจารณาดูขั้นนี้ตัดได้ไหมตัดได้ก็คือ6แล้วก็180เพราะว่า1ไม่สามารถตัดได้อยู่แล้วเอา180ตั้งหารด้วย6ค่ะได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้30ก็6 1เป็น6แล้ว6อะไรถึงจะได้180 6คูณกับ30เท่ากับค่ะตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนก็เป็น1อยู่แล้วตัวเศษก็คือ1คูณกับ30เป็น30เท่าไหร่ อันนี้ก็คืออบอุ่นร่างกายค่ะ30นาทีนะคะแล้วมันเหลือเท่าไหร่ล่ะคะ ต้องทำยังไงคะคำว่าเหลือก็ต้องเอามาลบกันเอามาลบกันนะคะลบกับเวลาทั้งหมดนะคะแล้วจะรู้ว่าเวลาที่เหลือเนี่ยต้องทำยังไงต่อเนาะ ก็เอา180ลบออก30เหลือ150นาทีต่อไปค่ะเขาถามยังไงคะเรามาดูต่อนะคะเราจะมาหาอะไรคะซ้อมเทคนิคการเล่น เขาบอกว่าซ้อมเทคนิคการเล่นค่ะเศษ8ส่วน15ของเวลาที่เหลือจากการอบอุ่นร่างกายค่ะคิดเป็น เท่าไหร่คะเศษ8ส่วน15คูณกับ150จำได้ไหมคะที่คุณครูว่าถ้ามีคำว่าของก็ต้องมีอะไรคะเป็นวิธีคูณ เท่ากับ ลักษณะอย่างนี้80มาจากไหนเดี๋ยวคุณครูจะทำที่ไปที่มาให้ดู ลักษณะอย่างนี้นะคะเขาจะให้เอาตัวเศษก็คือ8คูณกับจำนวนนับก็คือ150ส่วนก็คือ15เราจะต้องทำยังไงคะเราจะต้องหาแม่สูตรคูณมาตัดค่ะ ตัดอะไรตัดคู่ของ150แล้วก็15เอาแม่15มาตัดนะคะตัดโดยแม่15เลยค่ะ15อะไรคะถึงจะได้150เอาแม่สูตรคูณนะคะอยู่หลังสมุดเราขึ้นมาดูเลย15คูณกับ10ใช่ไหมก็ต้องเขียนลงไปตรงนี้ก็ต้องเป็น1อยู่แล้วต่อไปค่ะเท่ากับ ทำยังไงคะเอาตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนก็คือ1อยู่แล้ว ตัวเศษก็คือ8คูณกับ10เป็นเท่าไหร่คะเป็น80หน่วยเป็นอะไรคะเป็นนาทีตอบ80นาทีใช่ไหมคะ สังเกตไหมคะว่าเรื่องเศษส่วนคำว่าตอบของเราจะไม่เขียนเป็นเลขไทยนะคะเพราะว่ามีเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นค่ะที่คำว่าตอบของเราจะไม่เขียนเป็นเลขไทยนะคะเราไปดูการบ้านของเราดีกว่าค่ะ เรามาดูการบ้านนะคะ การบ้านของเราค่ะ หนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 85 ค่ะ มีทั้งหมด 4 ข้อใช่ไหมคะ ให้หนูทำทั้งหมดเลยนะคะทำลงในสมุดค่ะทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ